คุณประจักษ์
ซีนนี้จะต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ ก็คือเลต้องโมโหที่รู้ว่าเขามีใจให้คนอื่นนะฮะ ก็เลยเดินเข้ามา
ทำได้มั่นใจมาก
แล้วก็ร้องไห้ออกมา
อ่า
มีทวนด้วยร้องไห้ออกมา
มา
ใช่ไหมพร้อม
โอเค
ภาพในหัวร้องไห้เราไม่เหมือนกัน
ลาแล้วครับ
ตรงไหนนะคะ นี่นี่มา
เออ
ตบจริงได้เนี่ยนะเล รู้มืออยู่แล้ว
นี่
โอเคมาพร้อมกล้อง and action คุณประจักษ์ฉันเกลียดคุณ
อืมดนตรีขยี้เวอร์
ขออีกรอบได้ไหมคุณประจักษ์ฉันเกลียดคุณ
เออสงสาร
สงสารเลย
ครับอีกรอบนึงครับมา
เอามา
มามามา
หน้า
หน้าเบี้ยวแล้วนะ
สมาธินะครับ
พร้อม and action คุณประจักษ์ฉันเกลียดคุณ คุณประจักษ์ฉันเกลียดคุณฉันเกลียดคุณคุณประจักษ์คุณประจักษ์ฉันเกลียดคุณ
เหมือนนั่นบวมขึ้นมา ตอนนี้คนที่จะร้องไห้ก็คือ คุณประจักษ์
คุณประจักษ์
คุณประจักษ์จะร้องไห้แล้ว
ถ้าเล่นแบบเนี้ยเพื่อนหน้าช้ำพอดี
ขอโทษนะคะ ขอขออีกรอบได้ไหมคะ
เลไม่เคยเล่นกับเราเกินสิบเทคป่ะวะซีนนี้มันมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
โอเค
พี่หมอน่ากลัวมากเลย
แกโอเคไหมอ่ะ ใจเย็นก่อนนะ หรือว่าแกลองทำสมาธิหลับตาก่อนลองเล่นดู ฉันขอลองในแบบของฉันก่อนได้ไหมอะเชื่อว่าฉันทำได้อ่ะ
นี่มั่นใจซะด้วย
ใจโกรธแล้วนะพูดก็ไม่ฟัง
นะครับ
and action คุณประจักษ์ฉันเกลียดคุณ
น้ำตา น้ำตาเอาละ
มาแน่สิ
มาแล้ว
น้ำตา น้ำตา
เข้าใจพี่หมอแล้ว
จะไหลไหม
มา
ฉันเกลียดคุณ
ลุ้นนะเนี่ยลุ้นไปด้วย
ไม่มา
พี่หมอดูแล้วว่าพี่หมอดูแล้ว
เลนี่มันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องแรกของเลซะหน่อยซีนนี้มันมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
หรือว่าเราลองย้ายไปถ่ายซีนอื่นแล้วค่อยกลับมาถ่ายซีนนี้ดูไหมคะ
คนหนึ่งก็เล่นไม่ได้ คนหนึ่งก็อยากกำกับ
อุ้ย
ทำงานมั่วๆแบบนี้
พี่โมเนอะ
ทำเองเลย
ดุมากเลย
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
นี่
ลองอีกน้ำตาเบะปากโอ้ยน่าสงสารอ่ะพี่โมน่ากลัวมากเลยพี่หมอ
กลัว กลัวมากดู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 ดิ
แบบ ไม่มันมันมีมันมีการที่เวลาเราโดนเราทำไม่ได้แล้วเราโดนพุ่งกับดุแล้วเรามีอย่างนี้จริง
ในชีวิตจริง
จริง
Only me and only you ฉันจะอยู่กับเธอทั้งวันทั้งคืน.